ไปครับ full team ลิเวอร์พูล
이 경기 장에서 오 늘은 어떤 경기를 볼 수 있게 참 좋은 날씨가 이어지고 있습니다.
ไปครับฮาแลนด์
오늘 경기는 한준희 해설위원과 함께 보내드리겠습니다.
โรดี้
안녕하십니까?
네, 안녕 하세요.
อากันจี้ อาเก้ครับ เฮ้ยเห็นช่อง
자, 전반전 시작합니다.
เดอะบอยเห็นช่องปาดเข้ามาเออร์ลิงบาฮาแลนด์เกือบว่ะ
낮게
ตั้งค่าเสียงผมนะแป๊บนึงครับขอเล่นกันแป๊บนึง นะครับอาเก้
제레미 도쿠.
ดูกู
서로 물러날 수 없겠 죠?
ดูกู ม้วนกัน ดูกูเฟก ดูกูยังหาช่องครับเอาเห็นอาเก้
뒷공간으로.
ยกเข้ามาฮาแลนด์
자, 크 로스 슛!
เอ้าไม่เข้าเฉย
멋진 선방!
ดูกูซ้ำ เอ้าเบโรโดซิวาปันติดอีกเอาขออีกรอบปันเซฟอีกโอ้เกิน
한 번 더 슈팅! 노 스볼스 한 번 더 슛! 알리 송 선 방!
มาติบ
티아고.
อาโนครับ
아, 초반부터 치열합니다. 앞으로의 경기 내용이 기 대되는데 요.
เอเดสันเอ้ยมีแต่ตำนานเลยนี่ว่ะ มาเนี่ย สวย
어, 파울인 것 같은데요. 오, 근데 파울 선언이 되질 않아요.
제레미 도 쿠.
แทงไม่ได้ครับ
자, 역습 기회입니다.
รอกัน คุยกระตุก
패스 차단, 공을 가져옵니다.
이거는 상대를 잘 읽었죠. 멋진 플레이입니다. 수적으로 유리한 상황에서의 속공이었는데 요.
ฟามินโญ่ครับ เอเดสัน
아, 늦은 판 단이 좀 아 쉬웠습니다.
ไม่ใช่ฟามินโญ่ เฮ้ยอันนี้มันชื่ออะไรนะเนี่ยเดียโก้อาคันตาร่า
슛! 이데르송 선방!
เล่นกับคนดูอยู่ครับตอนนี้เล่นกับคนดูอยู่ครับ
멋진 선 방을 보여 주는 키 퍼.
어려운 볼이었는데 잘 막 아냈네 요.
ใครมี full ทีมตึงๆมาเจอกันได้ครับ มา full สโมสร
뒷공간으로
full color ก็ได้ครับมาเลย
중앙으로 루벤 파비뉴
เล่นกับคิวโดเนทอยู่ตอนเนี้ย
좋은 시도.
ตั้งค่าเสียงอะไรอ่ะแบบว่าเสียงภาคเหรอหรือเสียง
적 극적이 에요. 상대보다 슈팅 수가 적다는 걸 의 식한 거겠죠.
อะไร
좋습니다.
연결이 되지 않습니다.
วันทู
조던 핸더슨
เฮ้ยสวยสุดแล้วนะ
훌리안 알바레스 역습으로 몰고 나갑니다. 자, 치고 나갑니다.
เอาเลส เอาเลสใส่ซ้ายโอ้โหมา
어, 들어갑니다.
เสียงพวกเตะบอลนะครับอ่าได้นะครับขอบคุณดอกกุหลาบแปดแปดดอกด้วยครับขอบคุณมากครับผม
먼 저 앞서 나가는데 성공합니 다. 역시 역습에 강하다는 게 빈말이 아니 네요.
ขอบคุณที่ตามใหม่ด้วยครับขอบคุณมากครับ
방금 장면 좀 어떻게 보셨습니까?
아, 좋은 역습이었어요. 역습 기회가 보이자마자 팀 전체가 일사분란하게 움직였던 모습이 아주 인상적이었습니 다.
ไปครับ
선제골로 앞서 나갑니다. 스코어 일 대 영.
한 골을 터뜨렸으 니까 선수들도 조금은 여유가 생길 텐데요.
ม้วนก่อนครับ เรียบร้อย
어떻게 하 면 좋은 플레이로 이어갈지가 중요해지 는 대목입니 다.
อาที่อาเกะ อาเกะยังหาช่องไม่ได้ครับลูโก้
제레미 도쿠. 자, 서로 만 났어요.
โอ้ยจานฟาวเออ
제레미 도쿠. 여기서 파울 선언됩니다.
네, 다행입니다. 주위로 그쳤습니다.
페널티 에어리어까지 빠르게 접근했기 때문에 어떻게 서 든 막고 싶었을 거 예요.
ดูกูนี่คล่องจัดเลยว่ะ
자, 골대 앞에서 좋은 위치 선정을 하 는 것이 중요하겠습니다.
มาเดอะบอยไม่เปิดครับลูกสุด อาเกะ
나단 아케
อาเกะเห็นตรงกลางครับโรดี้ มาครับวอลเกอร์
카일 워커
หมีตรงกลาง
공간을 노립니 다.
มาที่
슈 팅!
เบราโดซิวาโอ้โหซ้ำเรียบร้อยครับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์โอ้โหต้องซ้ำมาว่ะเขาเหนียวจัดเลย
세컨 볼 찬스! 추 가골! 한 골 더 벌어줍니다.
ผมฟูแมนยูมาครับใครมีฟูแมนยู
계 속 몰아붙입니다.
ทำไมได้ต่อคิวสามารถ ไม่มีคิว donate แล้วนะครับสามารถ donate ลิงก์
키퍼 가 쳐 낸 공 정확하게 노려 넣습니다.
키퍼가 쳐낸 후에 어떻 게 할 지를 미리 생각하고 있었어요.
หน้าโปรไฟล์ได้ ไม่งั้นก็ส่งของขวัญใน TikTok ก็ได้ครับ
수비 위치를 확인한 후에 좋은 플레이 를 펼쳐 보였습니다.
สี่สิบเหรียญเด้อใน TikTok
한 골 더 추가하면서 이 대 영을 만들었습니다.
이제 자신들의 축구를 하면 되거든요.
ไปครับสวนหน่อย
두 골 리드는 정신적으 로 큽니다.
ดูกู
경기 주도권을 잡는다는 게 이래서 중요한 겁니 다.
ขอม้วนหน่อยครับไปครับดูกู
아, 잘 쳤어.
มีที่เดอะบอยล้ำหรือเปล่า
저속 합니다. 더브라이너
ไม่ล้ำ
직접 치고 나갑니다.
ไม่ล้ำอย่างนี้ก็
받았습니다.
หวาวุ่นเกือบ
네, 좋은 속공이었어요. 하지만 주변에 동료들이 있었으니까 슈팅 까지는 어떻게 든 날려보는 게 좋지 않았을 까 생 각합니다.
เฮ้ยโล่งเลยว่ะเอเดอร์สัน ตัดมาที่ซาร่า อากาตาร่ายิง เอาไม่มีตัวมา
로드리
เสร็จครับเดอะบอยเล่นได้
공격 전개 대 단히 빠른데요.
ฮาแลนด์ จ่ายต่อมาที่
패 스 빠집니 다.
เมดันโดซิวาไม่ถึงครับ
공간 을 잘 노렸는데 아쉽네요.
마누엘 아칸지 가로챕니다.
มาติป
전방으로 길게 이어줍니다.
แล้วมาที่ซาร่า
자, 연결 되지 않습 니다.
เสร็จโรดี้ครับ
수적으로 유리한 상황에서의 속공이었는데 요.
อาเก้
아, 늦은 판단이 좀 아쉬웠 습니다.
เดอะบอย ไปแล้วครับดูกูโอ้โหถ้าไม่ล้ำนะมีความเร็ว
이어봤습니 다.
옵사이드 죠.
จัดเลยเมื่อกี้ดูกู เกือบบาบุญ
전반전 종료. 이제 십오 분간 휴식 시간이 주어지겠습니다.
미드필드에서 좋은 조직력을 선보이며 공 격으로 잘 이어줬어요.
สวยครับสวย
이 두 골
ไป
후반전입니다.
ดิอาร์
끊었습니다.
ติดโรดี้ครับ
루벤 디아스,
เดอะบอย
엘링 홀란드.
ฮาแลนด์
자, 오른쪽 봤어요.카 일 워커
เอาเลส ดึงอยู่วอลเกอร์ โรดี้ครับ จะวันทัวร์หรือเปล่า
받았 는데요. 패스 빠집니다.
ปลุกให้ไม่ดีครับลูกนี้ แต่ยังแก้ไขได้ครับออกไปข้างไป
라인 밖으로 벗어납니다.
ก่อนหน้านี้อะครับอ๋อก่อนหน้านี้ สี่ สี่ สอง สองครับรหัสแผนสี่ สอง สองเราไปหาดูใช่หรือเปล่า
조던 핸더 슨
ถ้าจำไม่ผิดนะสี่ สอง สอง ไปอาเก้ ดูกู เอาเห็นเดอะบอยไปแล้วครับลูกลูกนี้
더브라이너
เควินเดอะบอย
제쳐냈고
ยกนิ่มๆมาเออเล่งเบาฮาแลนด์โอ้โหยกข้ามหัว
자, 아, 아 깝게 놓 칩니다.
เอาเคลียร์ไม่ดี
일단 걷 어냅니다.
โอ้แต่ยังได้อยู่ว่ะ
아, 빠르게 나가고 있어요.
ดิอาร์ต
네, 속지 않네 요.통하지 않습니다.
เอาเฟกกลับมาผิดทางครับ
네, 좋 은 속 공이었어요.
โอ้จะให้ฮะ เดอะบอย
하지만 주변에 동료들이 있었으니까 슈팅까지는 어떻게든 날려보는 게 좋지 않 았을까 생각합니다.
ผมขาดใครวะฟิลโฟเดนเนี่ย
훌리안 알바레스,
ชิหายละ
루이스 디아스
โอ้ยชิบหายละ ดีอาร์ตออกซ้ายมาโรบสันเป
중앙으 로
ิด
머리에 맞췄 고
เอ้ยเกือบเข้าโอ้โห
자, 넘어가 버렸습니다.
볼을 빼앗은 후 에 빠른 역습 시 도해봤습니 다.
นูนเยสครับ มีคิวป่ะครับคิวสุดท้ายแล้วครับคิวนี้คิวสุดท้ายแล้ว
대처가 좋았습니 다.
คิวโดเนทคิวสุดท้าย
맞습니다. 조금 전의 역습처럼 상대가 수비만 하는 게 아니라 역습을 노리고 있다는 걸 잊으면 안 돼요. 그런 의미에서 공격을 펼칠 적에도 시간대나 위치를 염두에 두어야 하겠죠.
เกือบฟ้าวุ่นครับตรงนี้ เอาดิ
공을 빼앗고 버텨냅니다. 뒷공간 노렸지 만 막히고 말았습니다.
จ่ายตัดหลังมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รูเบนดิอาร์ต
슈팅!
เรียบร้อย
들어갔습니다.
โอ้โหวอลเกอร์เข้าบอลพลาดครับตรงนี้
이제 동 점까지 딱 한 점 만 남았습니다.
รูเบนดิอาร์ตสังหารเลย
한 점 차까지 따라 붙습니다.
เอาแล้วครับสไตล์ลิเวอร์พูลครับปล่อยให้เขาขึ้นนำก่อนหรือว่าจะตามกลับคืนได้ไหมหรือเปล่าสามสองหรือเปล่า
특히 역습 으 로 골 까지 기록했습니다.
대처할 시간을 주지 않은 좋은 역습이 었습니 다.
นะครับยัง
좋은 패스 로서 상대 수비를 무너뜨렸네요.
ยังอยู่ในเส้นทางครับ ไปครับเบเดโด
리버풀 이제 한 점 차, 이 기 세로 어 디까지 갈 수 있을까요?뒷공 간을 노립니 다.
ออกตัวไกลครับวอลเกอร์ มาที่อัลวาเรส ตัดเข้ามา
수 비가 찾아냈습니다.
ผมจะให้เดอะบอยนะเมื่อกี้มือลั่นเป็นโดนตัวข้างในเฉยเลย
예, 이게 오늘 첫 번째 코너킥입니다.
เออร์ลิงบอลฮาแลนด์เปิดก็มาฮาแลนด์กระโดดถีบไป
걷어냈습 니다.
เอาอ่านจังหวะบอลได้ครับ
공을 앞쪽으로 보냅니다.
ดูกู double touch ไม่ติด
앞으로 찔러줍니다.
เอาวิ่งหนีบอลอีกดิอาร์ต
역 습인 데요.
มาวุ่น
수적으로 유리한 상황에서의 속공이었는데요. 아, 늦은 판단이 좀 아쉬웠 습니다.
ไปกับวันทูมาอาวาเลส
스루 패스.
อาวาเลสยังไงดี
아, 제쳤어요. 수비수 없습니다.
เบลโดม้วนม้วนหาช่องเบลโดจ่ายมา
기회 가 왔습니 다. 자, 찬스가 왔어 요.
โอ้โหไม่ได้วะชิบหายแล้ววอลเกอร์เสียตำแหน่งครับ
네, 좋은 속공이었어요.
ดีอาร์ตสวนครับมีความเร็วด้วยวอลเกอร์ลงทันหรือเปล่า
하지만 주변에 동 료들이 있 었으니까 슈팅까지는 어떻게든 날려보는 게 좋지 않았을까 생각합니다.
루이스 디아스
ดีอาร์ตสวย
압 박이 좋았습니다.
สวนคืนบ้างครับ
끝까지 따라붙었습니다.
สวนคืนบ้างครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์
수 적으로 유리한 상황에서의 속공이었 는데요.
เอาล้ำเฉยเลยโอ้โห
아, 늦 은 판단이 좀 아쉬웠습니다.
โอ้โหล้ำเล็บขบหัวจะปวดล้ำเล็บขบเฉยครับคนดู
이 선수의 특기는 결정적인 패스를 잘한다는 거거든요. 주위 동료들의 움직임을 잘 노리는 겁 니다.
อาเก้ โรดี้ครับถึงสวยฮาแลนด์
엘링 홀란드 혼자서 치고 올라 갑니다.
มีขวาเอาเลสหักเข้ามาสวยฮาแลนด์เออยังได้อยู่
자, 흘러나오는 공.
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
아, 추격의 의지를 끊어버릴 수도 있었 는데요.
ซาโบโซไลลูกรักผมเลยซาโบโซไลเนี่ย
루이스 디아스
สวยขอบคุณที่ตามใหม่ด้วยครับ
아, 공격이 실 패하네 요.
เฮ้ยใจใครเนี่ย
이대로 끝나나요?
เฮ้ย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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้เรียบร้อย
열려 있는데요. 동점 상황을 만들어냈습니다.
โอ้ โดนอีกแล้ว นุนเยสครับ
마 침내 동점을 만듭니다.
โอ้จ่ายพลาดหน้าประตูเนี่ยผมชอบพลาดอย่างเงี้ย
야, 이거야말로 팬들이 열광할 만한 멋진 역습이었습니다.
그렇습니다. 팀의 특기 인 역습을 제대로 살렸고요.
เรียบร้อยเลย
상대 수비는 대처할 시간이 부족했어요. 선수들도 이제는 자신 감이 생겼겠는데요.
ผมมีทีเด็ดลูกเคลียร์ ทีเด็ดลูกเคลียร์โอ้โดนโดนโดน
리버풀 보란듯이 동점골을 기록합니다.
경 기가 구십 분에 끝날 것인 지 백이십 분까지 갈 것인지 감독의 전술이 중요한 시간.
สวยครับ เปียโด เควินเดอะบอย
알리송 선방. 득점 기회가 날아갑니다.
อลิสันเบเกอร์
양팀 모두 결 정적인 한 방이 부족합니다.
เซฟเฉยเซฟจัดเลย อาเก้ขึ้น
어느 쪽에서 균형을 깨뜨릴지 좀 더 지켜봐야겠 어요.
ชิบหายโล่งจัด
케빈 더브라이너 중거리 슛을 시도해봤습니다.
มา
베르나르두 실바 스루 패스합니다.
ไปครับ
자, 역습인데요. 워커.
วอลเกอร์โอ้โห
네, 좋은 속공이었어요. 하지만 주변에 동료들이 있 으니까 슈 팅 까지는 어떻게든 날려 보는 게 좋지 않았을까 생각합니다.
ผมไม่มีตัวเปลี่ยนเลยเหนื่อยคือหมดหมดคือเรียบร้อยเลยเนี่ย
안쪽으로 올 머리로
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบบ้าวุ่น
아,
อยากเล่นด้วยต้องทำไงครับลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับผม
다윈 누녜스. 지 금 슛은 아쉬웠지만 그래도 크로스는 참 좋 았습니다.
ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าเป็นของขวัญ
수비가 반응하기 힘 든 날카로운 크로스였습니다.
TikTok ก็ได้ครับ
Four added minutes has been indicated.
더브라이너
หมดแล้วดินักเตะผมอะ
수비 가 공을 따냅니다.
아, 측면 비어 있어 요.
루이스 디아스, 루이스 디아스
ทดเวลาอีกแน่เลยวะ
올리는데요. 걷어내면서 한숨 돌립니다.
เอาเอาทีเด็ดลูกเคลียร์
공을 측면 쪽으로 보냅니 다.
นาทีบาปหรือเปล่าครับจังหวะนี้
제쳤습니다. 좋은 드리블입니다. 패스 좋은데요. 열렸어요.
เควินเดอะบอยโอ้โหนาทีบาปครับโอ้โหเรียบร้อยครับเควินเดอะบอย
원더골이 터집니다.
บ้าหุ้นเลยทีนี้
이야, 정말 대 단한 골이 들 어갔습 니다.
โอ้สวนทีเดียวหายเลยครับ
더브라이너 키퍼와 일 대일 상황에서 승리했습니다.
โอ้ฮาแลนด์พิงแล้ว
네, 저 상황 에서 침착하고 차분한 플레 이로 결정을 지어줬 어요.
ไหลมาให้เดอะบอยนิ่มๆครับแล้วปั่นเข้าเสาสองเลยลูกนี้
키퍼가 완전히 당 했 습니 다.
เรียบร้อยครับเคลียร์น่าจะหมดโอ้โหเรียบร้อย
주심 이 경 기 종료 휘 슬을 불었 습니다.
ขึ้นสกอร์เลยครับเฮ้ยผมลืมขึ้นสกอร์หรือเปล่าวะ
끝에 승리를 쳐둡니다. 한준희 해설이 오늘 경기 어떻게 보셨습니까?
당연한 승리였죠.
ตามเมื่อกี้ผมก็ลืมขึ้นนะเมื่อกี้
보여줬어요.
ขึ้นเป็นเจ็ดเลย เจอกับคิวโดเนต